มีเรื่องราวที่พระเจ้าบอก ฟังดูตลกจริงๆแต่ บางครั้งเราก็คล้ายกันมาก นั่นหมายความว่ามีพ่อค้า เขาเป็นมหาเศรษฐีเขารวย แต่ภรรยาของเขาใช้เขานานชายคนหนึ่ง
เวลามีลูก
ทุกครั้งที่เขาไปช้อปปิ้ง นั่นคือเมื่อเขาทำให้ครอบครัวของเขาอยู่ในบ้านดูแล บนท้องถนน เขากลับมาแล้ว และเผาบ้านของเขา และทุกคนในบ้าน ส่วนใหญ่เสียชีวิตรวมถึงลูกๆของเขา ไม่กลับมา เขาทนทุกข์ทรมานอย่างมาก ถือร่างกายของลูกของคุณ มันไม่ดำอยู่แล้ว และแน่นอนว่าเขากลับไปเผาศพ แล้วเขาก็เอามัน กระดูกของมันเล็กน้อย เขาใส่ไว้ในถุงกำมะหยี่ เขาใส่มันกับเขา เตือนฉันว่าลูกชายของฉันตายแล้ว และเขากำลังทุกข์ทรมานลึกลงไปในความทุกข์นั้น เมื่อใดก็ตามที่เขาจำได้ เขาเอามันออกไปด้วยเขาถือกระเป๋ากำมะหยี่นั้น เขากอดสะอื้น จากนั้นไม่กี่วันต่อมาเขาก็นั่งลง กอดกระเป๋ากำมะหยี่ที่เขาร้องไห้ให้คุณ ฉันได้ยินเสียงเคาะประตูด้านนอก ฉันเรียกมันว่าพ่อ เปิดประตูให้ฉันเข้าไปฉันยังมีชีวิตอยู่ เขาบอกว่าคุณบ้า ฉันต้องทนทุกข์ทรมานและคุณมารบกวนฉัน คุณต้องไป นั่นหมายความว่าเขาคิดว่านี่เป็นเด็กในหมู่บ้านเพื่อก่อกวน ว่าทารกกำลังกรีดร้อง ทั้งวันเขากลัว เมื่อเขาคิดว่ามันจะต้องเป็นผีไม่ใช่ของจริง ในที่สุดเขาก็ไม่ได้เปิดและทารกคนนั้นยังมีชีวิตอยู่จริงๆ
และประตู
มันถูกปล้น เขาเข้าไปในป่าและหนีไป เขาวิ่งไปหาเขาเพื่อขอความช่วยเหลือ เพื่อหลบหนี เป็นเพราะพวกโจรกำลังไล่ล่าฉัน ดังนั้นมันจึงต้องจากไป ไม่ว่าเรื่องนี้จะจริงหรือไม่ก็ไม่สำคัญ แต่มันทำให้เรามีความคิดว่า แม้ว่าความจริงนั้นจะเคาะประตูนั้น เราไม่เปิดเพราะเราไว้วางใจมากเกินไป และสิ่งที่เราสูญเสียไป มันเป็นความจริง มีความจริงอีกอย่างมันยังคงเกิดขึ้น คุณจะไม่หลงทาง แต่เราก็ยังเชื่อใน มันเรียกว่าการรับรู้ที่ผิด การรับรู้ที่ผิด เราอยู่ในที่เก่าเสมอ ความผิดนั้น ฉันคิดว่าฉันทำมันหายทั้งหมด มันจบแล้ว ชีวิตของฉันจะถูกทำลาย ชีวิตของฉันจะไม่โชคดีเหมือนคนอื่น และอื่นๆ และอื่น ทั้งหมดนี้คือการขาดการเขียน
ฮ่าฮ่า
สร้างเรื่องราวของจิตใจ มันไม่จริง จากนั้นก็มีความจริงอีกประการหนึ่งที่มาเคาะประตู มีความสุขที่ได้เข้ามา ฉันไม่ยอมรับเพราะฉันไม่เชื่อเพียงพอ